ค่ะวันนี้มาเจอกับครูขนิษฐาหรือครูนินะคะในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยค่ะ อย่าเพิ่งปฏิเสธค่ะอย่าเพิ่งมึนอย่าเพิ่งงงค่ะไม่ใช่เรื่องยากนะคะค่อยๆเรียนค่อยๆรู้ค่อยๆทำความเข้าใจไปด้วยกันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ วิชาสังคมศึกษานะคะสาระที่2หน้าที่พลเมืองนะคะก็จะเกี่ยวกับการเมืองการปกครองต่างๆนะคะเรียนมาทุกปีค่อยๆทำความเข้าใจไปด้วยกันค่ะก่อนอื่นครูฝากไว้เลยค่ะครูนี้ทำคลิปสรุปอย่างตั้งใจครูอยากขอความตั้งใจจากนักเรียนนะคะให้ตั้งใจเรียนครูตั้งใจนักเรียนตั้งใจเรียนออนไลน์ไม่ใช่เรื่องยากค่ะถ้าพร้อมแล้วเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ระบอบการเมืองการปกครองค่ะ นะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับระบอบการเมืองการปกครองนะคะเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะเรียนในคลิปนี้ค่ะ รู้สึกว่ามันอาจจะดูละเอียดไปหน่อยนะคะหรือว่าดูเยอะแต่ไม่ใช่เรื่องยากค่ะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับนักเรียนไม่ใช่เรื่องยากสำหรับครูเราไปด้วยกันค่ะ รูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะทบทวนค่ะมี2แบบนะคะแบบประชาธิปไตยกับแบบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์เผด็จการในคลิปแรกเราเรียนรู้ไปแล้วนะคะ รูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะก็จะแบ่งได้หลายแบบค่ะแบบที่1นะคะใช้เกณฑ์ประมุขของประเทศในการแบ่งค่ะก็แบ่งได้2ประเภทค่ะประเภทที่1มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะคะแบบที่2ค่ะมีประธานาธิบดีเป็นประมุขค่ะ แล้วก็แบบที่2นะคะจำแนกตามสถาบันการปกครองอันนี้แบ่งได้3ประเภทนะคะประเภทที่1คือการปกครองระบบรัฐสภาค่ะ แบบที่2การปกครองระบบประธานาธิบดีค่ะแล้วก็แบบที่3ค่ะการปกครองระบบกึ่งประธานาธิบดีกึ่งรัฐสภาค่ะ หลักประมุขของประเทศนะคะรูปแบบของประชาธิปไตยเมื่อใช้หลักประมุขเป็นเกณฑ์สามารถแบ่งได้ดังนี้ค่ะ 1ค่ะ กษัตริย์เป็นประมุขค่ะ หมายถึงประเทศที่มีกษัตริย์ทรงเป็นประมุขของรัฐค่ะ ทรงเป็นกลางทางการเมืองไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดนะคะ แต่จะทรงเป็นตัวแทนในการใช้อำนาจอธิปไตยค่ะ แทนปวงชนทั้งปวงนะคะ ผ่านสถาบันต่างๆนะคะ หลักๆก็จะมี 3 สถาบันค่ะ 1 คืออำนาจนิติบัญญัติค่ะ ใช้ผ่านทางรัฐสภาค่ะ 2 อำนาจบริหารใช้ผ่านทางคณะรัฐมนตรีค่ะ และ 3 อำนาจตุลาการนะคะ จะใช้ผ่านทางศาลค่ะ รูปแบบพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะคะ ยกตัวอย่างประเทศที่ปกครองรูปแบบนี้ได้แก่สหราชอาณาจักรค่ะ หรืออังกฤษนั่นเอง ประเทศไทยของเราค่ะ แล้วก็ญี่ปุ่นนะคะ อันนี้คือตัวอย่างประเทศที่เป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขค่ะ ต่อมาค่ะ การปกครองระบบรัฐสภาค่ะ ในระบบนี้เป็นการปกครองที่ประกอบด้วย 3 สถาบันนะคะ ก็คือนิติบัญญัติ บริหาร แล้วก็ตุลาการค่ะ นิติบัญญัติอาจมีสภาผู้แทนราษฎรเพียงสภาเดียวก็ได้ หรือจะมีทั้งสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาแบบบ้านเราก็ได้นะคะ จะใช้อำนาจในการออกกฎหมาย ตรากฎหมาย ร่างกฎหมายนะคะ แล้วก็แสดงความเห็นชอบในการจัดตั้งรัฐบาล ควบคุมการทำงานของรัฐบาลค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูเรื่องรอบๆบ้านเรานะคะ เป็นการเปรียบเทียบการปกครองของประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ อันได้แก่ประเทศมาเลเซีย สิงคโปร์ แล้วก็อินโดนีเซียค่ะ การปกครองของประเทศไทยนะคะ เป็นรูปแบบ เป็นระบอบประชาธิปไตย ระบบรัฐสภาอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะคะ ก็จะแบ่งอำนาจออกเป็น 3 ฝ่ายค่ะ ได้แก่นิติบัญญัติ บริหาร แล้วก็ตุลาการนะคะ ต่อมาค่ะ นิติบัญญัติของเรานะคะ ผ่านทางรัฐสภา ก็จะประกอบไปด้วย 2 สภาค่ะ 1 คือสภาผู้แทนราษฎรนะคะ แล้วก็ 2 วุฒิสภาค่ะ หน้าที่สำคัญนะคะ สภาผู้แทนราษฎรของเรานะคะ จะมีหน้าที่ออกกฎหมายควบคุมการทำงานของฝ่ายบริหาร แล้วก็มีหน้าที่ให้ความเห็นชอบในกรณีพิเศษสำคัญสำคัญต่างๆค่ะ นะคะ ต่อมาก็จะเป็น วุฒิสภานะคะ ก็จะมีหน้าที่กลั่นกรองกฎหมายที่ผ่านการเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะคะ รวมไปถึงการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินของฝ่ายบริหารนะคะ แล้วก็มีหน้าที่อื่นๆตามที่บัญญัติไว้ตามรัฐธรรมนูญค่ะ ฝ่ายบริหารค่ะจะประกอบไปด้วยนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะรัฐมนตรีนะคะจำนวนจะขึ้นอยู่กับรัฐธรรมนูญฉบับที่ใช้ปัจจุบันนั้นๆนะคะกำหนดไว้ว่ามีจำนวนเท่าไหร่บางฉบับนะคะในอดีตกำหนดไว้ถึง40บางฉบับกำหนดไว้ที่35คนนะคะโดยคณะรัฐมนตรีนะคะอันประกอบไปด้วยนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีเนี่ยจะอยู่ในวาระตำแหน่ง4ปีค่ะ ต่อ มาค่ะอำนาจตุลาการนะคะก็จะเป็นอำนาจในการตัดสินพิจารณาคดีความต่างๆนะคะโดยประเทศไทยนะคะจะมีศาลหลักๆ4ศาลค่ะ1คือศาลรัฐธรรมนูญนะคะก็จะวินิจฉัยพิจารณาเกี่ยวกับการแก้ไขปรับแก้เพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญค่ะต่อมาค่ะศาลยุติธรรมนะคะก็คือศาลที่ตัดสินพิจารณาคดีความนะคะก็จะแบ่งย่อยออกเป็น3ศาลค่ะอันได้แก่ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์แล้วก็ศาลฎีกาค่ะ3นะคะจะเป็นศาลปกครองค่ะอันนี้ก็จะใช้ไว้ วินิจฉัยพิจารณาคดีที่เกี่ยวกับหน่วยงานของรัฐหรือคนของรัฐถ้าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือว่าทุจริตนะคะก็จะมีการพิจารณาโดยผ่านศาลปกครองค่ะ แล้วก็4นะคะศาลทหารค่ะจะเป็นศาลที่ไว้พิจารณาคดีความเมื่อทหารหรือคนในสังกัด ของทหารนั้นกระทำผิดนะคะ นะคะอันนี้ก็จะเป็น ต่างๆนะคะที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้นะคะศาลรัฐธรรมนูญค่ะเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญค่ะศาลยุติธรรมก็จะมีชั้นต้นอุทธรณ์แล้วก็ฎีกาแต่ถ้าถึงศาลฎีกาแล้วถือว่าเสร็จเด็ดขาดจบสิ้นนะคะไม่มีการยื่นคำร้องใหม่ได้แล้วนะคะแล้วก็ศาลปกครองศาลทหารค่ะ เรามาดูของประเทศมาเลเซียนะคะมาเลเซียมีการปกครองแบบประชาธิปไตยระบบรัฐสภาค่ะโดยเขาก็มีพระมหากษัตริย์เหมือนเรานะคะโดยกษัตริย์ของเขา เรานั้นจะเรียกว่าสุลต่านนะคะก็จะมีทั้งหมด9รัฐค่ะหมุนเวียนเปลี่ยนการดำรงตำแหน่งนะคะครั้งละ5ปีค่ะ ก็จะเป็นรูปแบบนะคะก็จะมีฝ่ายนิติบัญญัติเหมือนของเราเลย แล้วก็จะมีฝ่ายบริหารฝ่ายตุลาการ นะคะ ต่อมาค่ะ ประเทศที่2ค่ะ ประเทศสิงคโปร์ค่ะ เป็นการปกครองระบอบสาธารณรัฐแบบรัฐสภารูปแบบประมุขค่ะ สิงคโปร์มีประธานาธิบดีเป็นประมุขนะคะ ไม่มีกษัตริย์เหมือนบ้านเรานะคะ ซึ่งประธานาธิบดีจะมาจากการเลือกตั้งค่ะ มีวาระการดำรงตำแหน่งทั้งหมด 6 ปีค่ะ อำนาจหน้าที่ของประธานาธิบดีนะคะ จะเป็นไปในทางพิธีการต่างๆ กำหนดสมัยประชุมสภา แต่งตั้งหัวหน้ารัฐบาลเมื่อได้รับการเลือกตั้ง และเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปนะคะ ก็ ถูกแบ่งก็จะมีเหมือนเราเลยค่ะ อำนาจฝ่ายนิติบัญญัตินะคะ ตามนี้เลยค่ะ ค่ะก็จะเป็นบทบาทหน้าที่ของเขาเกี่ยวกับนิติบัญญัติค่ะ ฝ่ายบริหารและฝ่ายตุลาการเหมือนกันเลยนะคะ ต่อมา ประเทศที่3นะคะ ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ รูปแบบการปกครองของอินโดนีเซียนะคะ จะมีประธานาธิบดีเป็นประมุขค่ะ ซึ่งมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนเลยนะคะ ประธานาธิบดีจะเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารค่ะ มีหลักปัญจศีลนะคะ เป็นหลักในการปกครองประเทศ ประธานาธิบดีของอินโดนีเซียนะคะ จะดำรงตำแหน่งวาระละ 5 ปีค่ะ โดยประธานาธิบดีนั้นจะอยู่ในตำแหน่งติดต่อกันได้ไม่เกิน 2 สมัยค่ะ ต้องมีการเว้นวรรคทางการเมืองบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างค่ะ ด้านการเมืองการปกครองของอินโดนีเซียนะคะ ก็จะมีแตกต่างออกไปคือมีสภาที่ปรึกษาประชาชนด้วย นะคะ ก็จะมี 3 สภาเลย 4 สภานะคะ มีสภาท้อง ถิ่นเป็นสภาที่ 4 ค่ะ อันนี้จะเป็นหน่วยงานนะคะ การตรวจเงินแผ่นดินของเขานะคะ ของอินโดนีเซียค่ะ นะคะสำหรับการเมืองการปกครองของประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ทุกอย่างค่ะทุกประเทศขึ้นอยู่กับกฎหมายสูงสุดคือรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้นะคะ แต่ละประเทศก็มีความแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับบริบทของประเทศนั้นๆนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูค่ะ อุปสรรคของการพัฒนาประชาธิปไตยของประเทศไทยค่ะ 1ค่ะระบบอุปถัมภ์ก็คือ ระบบในการ อุปการะให้การสนับสนุนผู้มีบุญคุณนั่นเองนะคะ 2ค่ะการที่ประชาชนยังขาดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับประชาธิปไตยนะคะ แล้วก็3ค่ะยอมรับในระบบอาวุโสมากกว่าความรู้ความสามารถนะคะ คนไทยค่ะยังเคารพกันที่วัยวุฒินะคะ แล้วก็4ค่ะไม่กล้าแสดงความคิดเห็นของประชาชนค่ะ 5 ปัญหาเกี่ยวกับวิธีคิดหรือความเชื่อต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะคะ 6 ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจค่ะ 7 ปัญหาจากการเมืองที่ไม่เข้มแข็งค่ะ แล้วก็ 8 ปัญหาการนำเสนอข่าวที่ไม่เป็นกลางของสื่อมวลชนนะคะ ยังคงมีการโอน เอ็นนะคะ ไปทางฝั่งที่รักฝั่งที่ชอบอยู่นะคะ ต่อมานะคะ ผลกระทบที่เกิดจากปัญหาต่างๆใน ที่ทำให้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยของไทยนะคะ ไม่สามารถพัฒนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างเต็มที่นะคะ ยังคงประสบปัญหาในรูปแบบเดิมๆ เช่น ยังคงมีการรัฐประหาร การปฏิวัติ การโค่นล้มรัฐบาล ทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งของกลุ่มคนในสังคมนะคะ อันนี้ก็คือผลมาจาก 8 ข้อเมื่อสักครู่ที่ครูได้กล่าวมาแล้ว นะคะสำหรับเรื่องการเมืองการปกครองนะคะ อาจจะดูหนักไปสักนิดนึง น่าเบื่อไปสักหน่อยนึงสำหรับนักเรียนนะคะ แต่จำไว้เลยค่ะ ครูเชื่อไว้เลยนะคะจำไว้เลยได้เลยนะคะว่าการเมืองเป็นเรื่องของทุกคนค่ะสำหรับงานในวันนี้นะคะ คือให้นักเรียนทบทวนบทเรียน แล้วก็ติดตามงานที่ผ่านมานะคะ ให้ครบค่ะ พูดง่ายๆ วันนี้ไม่มีงานนะคะ แบบฝึกหัดเล่มนี้ที่คุณครูแจกไปนะคะจะมีเนื้อหาสรุปง่ายๆคร่าวๆ นักเรียนสามารถทบทวนบทเรียนอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ทำงานส่งครูให้ครบด้วย หรือถ้านักเรียนนะคะ อยากดูคลิปวิดีโอนี้ย้อนหลังหรือว่าคลิปก่อนหน้านี้ย้อนหลังนะคะ ช่อง YouTube ของครูนี้ค่ะ ครูขึ้นไว้ให้ด้านบนแล้วนะคะ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครูได้นะคะ ถ้านักเรียนสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะครูฝากไว้เหมือนเดิมค่ะ อยู่บ้านทบทวนบทเรียนช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ตามที่นักเรียนช่วยได้นะคะ แล้วก็สถานการณ์โควิดช่วงนี้รู้สึกว่ามันจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ถ้านักเรียนมีความจำเป็นต้องออกจากบ้าน อย่าลืมนะคะ เว้นระยะห่างทางสังคมด้วย สวมหน้ากากอนามัยได้บ่อยครั้งที่สุดเลยค่ะ ยิ่งถ้าออกจากบ้านสวมตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะพกติดตัวไปด้วยขวดเล็กๆนะคะพ่นฆ่าเชื้อโรค เพราะว่าอยู่นอกบ้านเราล้างมือไม่ได้ กลับมาบ้านล้างมือบ่อยๆค่ะ ถ้าในบ้านของนักเรียนมีผู้คนอาศัยอยู่ หรือว่ามีญาติพี่น้องอยู่ค่อนข้างมากนะคะ ก็สวมแมสได้ค่ะ ไม่เป็นเรื่องประหลาด ไม่ใช่เรื่องน่าอายนะคะ ในสังคมปัจจุบัน อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปของคุณครู กดติดตามช่อง YouTube ของครูช่องนี้ไว้ด้วย กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจได้ไม่ผิดนะคะ เจอกันคลิปต่อไป เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเรารอติดตามกันต่อไปนะคะ คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย